ฮันนี่มัชรูมสีน้ำตาลตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เกือบหกชั่วโมง เห็ดยังกรอบอยู่เลย ดูสิยังกรอบอยู่ค่ะ เห็ดน้ำผึ้งหรือฮันนี่มัชรูมเนี่ย จะอร่อยอยู่ที่ขา ขาเห็ดเนี่ยหวานหวาน เพิ่งมาถึง โอ้โห อีกอย่างหนึ่งอากาศเริ่มเย็น เห็ดก็เลยยังกรอบอยู่ นี่ เนี่ยยังกรอบๆอยู่เลย มันมีอยู่หลายจุด รีบค่ะ เก็บแล้วจะรีบไปป่าเห็ดนางรมทอง ก็เลยไม่ได้ไปตรงจุดอื่น เสียดายมาก ส่วนมันมีอีกจุดหนึ่ง ตั้งหลายกอ แต่มันผ่านหนามกุหลาบไปไม่ได้ค่ะ มีหนามกุหลาบเป็นม่านเลย ขวางไว้ลุยไม่ได้ หนามลุยไม่ได้จริงๆค่ะ โอ้เยี่ยมมาก ยังกรอบอยู่ คือเด็ดไปครึ่งนึงแล้ว ตอนจะกลับมานี่ค่ะ แล้ว แล้วป้ารีบ ก็เลยใส่ถุงเลย ดูดิ ที่เหลือเนี่ยทั้งกอใส่ถุงยังไม่แตกเลย น่ะ ดอกเห็ดยังเป็น ยังเป็นดอกอยู่ ยังเป็นทรงสวยอยู่ กรอบมาก ขาเห็ด ตามจริงน่ะ เด็ดแล้วนะ ควรจะต้มเลยค่ะ ไม่งั้นแล้วมันอยู่ในถุง พออยู่ในถุงแล้วเห็ดจะคายความร้อนออกมา ร้อนวูบเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้า แล้วเห็ดจะเปลี่ยนสีไม่น่ากิน ไม่แน่ เดี๋ยว ป้าอาจจะต้มเลยคืนนี้ แล้วเอาไปฝากเพื่อน ยังกรอบอยู่ ดีไม่มีแมลง ยังไม่หมด นี่ มีอีกสองดอก นี่เก็บให้หมด ได้ ดูสิ ฟังเสียงขาค่ะ เสียงขาเห็ด ไป ขอบคุณนะคะ ที่มาดูป้าเด็ดขาเห็ด ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ